อี พี ที่หก เราจะมาสอนวิธีการเย็บตัวกระเป๋าซับในและเย็บกระเป๋าแปะของซับใน ซึ่ง อี พี นี้เราจะทำการเย็บซับในเป็นถุง เหมือนตอนที่เราเย็บตัวกระเป๋าด้านนอก หลังจากเสร็จ อี พี นี้แล้วเราก็จะทำการประกอบกระเป๋าเข้าด้วยกัน เริ่มต้นของการเย็บซับในเราก็จะต้องเย็บชิ้นดามขอบปากกระเป๋าที่เราทำการกัดเข็มหมุดเอาไว้ ตัวนี้ยึดติดกับตัวผ้าซับในก่อน ตอนเย็บเราก็จะใช้เป็นตัวตีนผี Walking Foot ปรับความถี่ห่างอยู่ที่เลข สี่จุดศูนย์ ตัวเข็มเรายังคงใช้เป็นเข็มเย็บผ้ายีนโดยเฉพาะ เวลาเย็บเราก็จะมองที่ขอบตีนผีด้านใน คราวนี้เราจะเปลี่ยนมามองเป็นฝั่งซ้ายแทน แล้วก็ส่งผ้าที่เป็นผ้าดำขอบปากกระเป๋าให้ตรงตลอดแนว เย็บขอบปากกระเป๋าให้เสร็จทั้งสองชิ้น จากนั้นเราก็จะไปทำการเย็บปากกระเป๋าของตัวกระเป๋าแปะซับใน ในขั้นตอนนี้ท่านไหนที่ไม่ต้องการจะทำตัวกระเป๋าแปะด้านซับใน เราก็ไม่ต้องเย็บเราสามารถเย็บประกอบตัวกระเป๋าซับในไปได้เลย แต่ว่าเพื่อความสวยงามปุ๊กก็จะเพิ่มเป็นตัวกระเป๋าค่ะ ผ้ายีนแปะลงไปด้านบนของตัวซับในอีกทีนึง ตัวปากกระเป๋าของผ้ายีนที่เราจะนำไปเย็บแปะนะคะ เราก็จะต้องทำการรีดพับปากให้ได้เป็นแบบนี้ก่อน จากนั้นค่อยนำมาเย็บด้วยจักรตีนผีที่ใช้ในการเย็บยังคงเป็นตีนผี walking foot เหมือนเดิม ตัวเข็มก็ยังเป็นตัวเข็มเย็บยีน ความถี่ห่างค่ะยังคงใช้เป็น สี่จุดศูนย์ เหมือนเดิม แรงกดทับก็จะใช้เป็น ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ไม่เกินจากนี้ เราจะใช้ความตึงหย่อนด้ายสำหรับด้ายเย็บยีนก็คือปรับสูงขึ้นประมาณ เจ็ดจุดห้าถึงแปด ในเรื่องของความตึงหย่อนด้ายตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราใช้ขึ้นอยู่กับจักรที่เราใช้ด้วย เบื้องต้นแนะนำว่าให้ทดลองเย็บก่อน ถ้าฝีเข็มสวยแล้วค่อยนำมาใช้กับชิ้นงานจริง ตอนเย็บปากกระเป๋าเราก็จะเย็บลงบนด้านถูก แต่ท่านไหนไม่ถนัดก็ให้เย็บลงบนผ้าด้านผิดก็ได้ ความกว้างของตัวตะเข็บที่เราจะเย็บปุ๊กก็จะใช้เป็นความกว้างหนึ่งตีนผีของ Walking Foot ไปเลยก่อนที่จะเริ่มรีดเราจะต้องทำการตัดส่วนเกินทางด้านที่เป็นก้นกระเป๋าสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะ ออกไปก่อนตัดตะเข็บให้เหลือสักประมาณหนึ่งเส้น ให้เป็นแนวเส้นทะแยงตามรูปกระเป๋า จากนั้นเราก็จะใช้ตัวกระดาษแข็งที่เราทำแพทเทิร์นไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิป มาทำการรีดรีดด้านหลังเสร็จแล้วเราก็มาทำการกดตะเข็บด้านหน้าอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากผ้ายีนมีความหนามากอาจจะต้องใช้เวลาในการรีดพอสมควร ชิ้นซับในทั้งสองชิ้นเราจะทำการขีดเส้นเชื่อมตรงกลางระหว่างก้นกระเป๋ากับปากกระเป๋า ตรงนี้จะเป็นแนวสำหรับวางกระเป๋าแปะที่เรารีดไว้เมื่อสักครู่นี้ จากเส้นที่เราวางผ้าดามขอบปากกระเป๋าเราจะวัดลงมาอีกสักประมาณหนึ่งเซนครึ่งแล้วขีดเป็นเส้นตรงเอาไว้ ตัวกระเป๋าเราจะทำการแบ่งครึ่งแล้วนำไปวาง ให้กึ่งกลาง ของตัวกระเป๋ากับตัวผ้าซับในตรงกัน กัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อนแล้วค่อยนำไปเย็บโดยรอบ ตัวกระเป๋าแปะเดี๋ยวเราจะเย็บกดด้วยจักรทั้งสามด้าน โดยใช้ตีนผี Walking Foot เข็มเย็บยีน แล้วก็ปรับความถี่ห่างอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ความตึงหย่อนได้และตัวแรงกดทับผ้าเรายังใช้เหมือนตอนที่เย็บกดขอบปากกระเป๋า ทำการตัดเศษด้ายตรงมุมที่เป็นปากกระเป๋าให้เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะทำการเย็บต่อก้นกระเป๋า โดยตอนที่เราเย็บต่อก้นกระเป๋าของซับในข้อควรระวังก็คือ กระเป๋าตัวนี้ปุ๊กจะใช้วิธีการเย็บกลับตัวนอกกับซับใน เพราะฉะนั้นปุ๊กจะเว้นช่องไว้กลับที่ตัวก้น โดยวิธีการกันลืมของปุ๊กก็คือปุ๊กจะใช้ดินสอ มาร์คช่องสำหรับ ไว้กลับไว้ก่อนเลยกันลืม โดยวัดจากด้านข้างของตัวซับในเข้ามาห้าเซน เราสามารถที่จะวัดจากด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ต้องวัด เข้ามาห้าเซนทั้งสองชิ้น อันนี้ปุ๊กเลือกมาหนึ่งชิ้นแล้วก็วัด ตอนเย็บต่อก้นกระเป๋าเราจะวางผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกัน จากนั้นก็ให้ ใช้ตำแหน่งกึ่งกลางของก้นกระเป๋าตรงกัน เราใช้คลิปหนีบไว้ก่อนแล้วค่อยนำไปเย็บ วิธีการปรับจักรสำหรับการเย็บถุงซับในนะคะ เราก็จะใช้เป็นความถี่ห่างปกติอยู่ที่ สองจุดห้า ตีนผีที่ปุ๊กใช้ก็จะเป็นตีนผีเบอร์ เก้าสิบเจ็ด ดีเหมือนเดิม ความตึงหย่อนได้ก็จะใช้เป็นความตึงหย่อนได้มาตรฐานแรงกดทับผ้ายังใช้เหมือนเดิมก็คือ ยี่สิบแปด ไม่เกิน สามสิบ ด้ายที่ใช้ เปลี่ยนเป็นด้ายวีนัทธรรมดาในการเย็บไม่ได้ใช้ด้ายเย็บยีนนะคะ เพราะว่าตัวถุงผ้าซับในเป็นแค่ผ้าคอตตอนธรรมดา ตอนเย็บเราจะเย็บด้วยตะเข็บความกว้างหนึ่งเซนเหมือนตัวชิ้นงานกระเป๋าด้านนอก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางผ้าเราจะต้องวางให้ริมผ้าเสมอกับรอยขอบเทปกระดาษที่เราแปะเอาไว้ ตอนเย็บต้องระวังอย่าลืมเว้นช่องไว้สำหรับกลับผ้าด้วย รอยต่อด้านก้นเราจะต้องทำการรีดแบบตะเข็บเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็ทำการเย็บประกบด้านข้างของตัวกระเป๋าทั้งสองข้าง วิธีการเย็บต่อด้านข้างเราจะวางตัวผ้าด้านถูกกับด้านถูกชนกัน โดยให้รอยต่อของขอบที่เราเย็บผ้ายีนเอาไว้ทั้งสองข้างตรงกัน ตอนเย็บต่อด้านข้างก็จะใช้ความกว้างหนึ่งเซน วิธีการวางผ้าก็จะเหมือนตอนที่เราวางผ้าตอนเย็บก้นกระเป๋า เย็บต่อด้านข้างของตัวกระเป๋าซับในสองข้างติดกันแล้วเราก็จะทำไปทำการรีดแบะตะเข็บทั้งสองข้างออก ตรวจสอบความถูกต้องทั้งหมดให้เรียบร้อยก่อน โดยการกลับตัวด้านถูกออกมาดูแล้วดูว่าตัวตะเข็บทั้งหมดที่เราเย็บมันมีรอยปริรอยแตกตรงไหนไหม ถ้ามีก็ให้ทำการซ่อมให้เรียบร้อยก่อน